ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้เปิดวาร์ปกันที่ครัวอีกแล้วจ้า พาทุกคนมาทำแกงเขียวหวานทานกันค่ะ นี่นะคะมะเขือเราหั่นไว้แล้วจ้า แล้วก็นี่ใบโหระพาจ้ะ เรามาหั่นหมูกันดีกว่าค่ะ พริกแกงเขียวหวานตลาดนัดนะจ๊ะ เติมน้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปผัดจ้า ผัดให้หอม ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอม พริกแกงหอมแล้ว เดี๋ยวเราเติมน้ำเล็กน้อย แล้วก็นำหมูมาผัดจ้ะ ผัดหมูให้สุกค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ แต่พริกแกงกลิ่นฉุนมากเลยค่ะทุกคน ผัดหมูสุกได้ประมาณ 90% นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกะทิกันค่ะ ผัดหมูสุกประมาณ 90% แล้วเติมกะทิได้เลยจ้า เติมเสร็จแล้วรอให้เดือด เดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปรุงด้วยนะคะ เดือดแล้วเติมมะเขือจ้า พริกแดงใบมะกรูดจ้ะ เกลือ เกลือเล็กน้อย ดีค่ะ ผงชูนิดหน่อยค่ะ ตบท้ายด้วยน้ำตาลนะคะ รอทุกอย่างเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วค่อยชิมรสค่ะ เดือดแล้วจ้ะ เรามาชิมรสกันค่ะทุกคน อ๋อ มะเขือเริ่มสุกแล้ว ชิมรสก่อนนะคะ แซ่บแล้วค่ะ เติมโหระพาค่ะ สุดท้ายปิดฝาจ้า แล้วก็พร้อมยกเสิร์ฟนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงเขียวหวานร้อนๆ ทานกับขนมจีน ทานกับข้าวสวยก็ได้จ้า ไปค่ะ ทานกันดีกว่า